สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงรีวิวของดี Shopee มาอีกแล้วนะ วันนี้เรามารีวิวนี่เลย AX 900 นะครับ เป็น Wi-Fi USB นะ เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็มี Bluetooth ในตัวด้วยนะครับ ก็คือตัวเดียวได้ทั้ง Wi-Fi ได้ทั้ง Bluetooth เลยนะครับ ก็สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เนาะ นะครับ ก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi นี่ก็จะเป็น 900 นะครับ 900 เมกะบิต per sec นั่นก็คือ ดาวน์โหลด 450 อัปโหลด 450 แต่สเปคจริงๆ มันไม่ถึงหรอก มัน 430 กว่า แต่ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเน็ตบ้านผมมันไม่ใช่ระดับกิกะบิตนะครับ มันแค่ 250 เองก็ถือว่าเหลือๆนะครับ แล้วก็แถมยังได้ Bluetooth มาด้วย นะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการติดตั้งง่ายดายมากๆเลยนะครับ คุณแค่เสียบไอ้เจ้าเนี่ยเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ปุ๊บ มันจะเห็นตัวมันเองเป็นแฟลชไดรฟ์ก่อนอันดับแรกนะครับ พอมันเห็นตัวเองเป็นแฟลชไดรฟ์ปุ๊บนะครับ คุณ double click install driver ปุ๊บ เสร็จจบเลยทุกอย่างเรียบร้อยใช้งานได้ทันทีนะครับ แต่ว่า มันจะติดปัญหาตรง Bluetooth นิดนึงครับ น่าจะเป็นที่เครื่องผมเครื่องเดียวมั้ง หรือว่าหลายๆเครื่องก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมลองไป search ดูมันก็มี บอกว่าหลายๆคนเนี่ยมันจะมีปัญหากับอุปกรณ์ Bluetooth เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าสมมุติคุณติดตั้งลงไปแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งาน Bluetooth ได้ก็คือเชื่อมต่อไม่ได้เนาะนะครับ พอติดตั้งไปแล้วปุ๊บเนี่ยที่มุมขวาล่างนะครับ มันจะมี ไอคอน Bluetooth แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ พอ turn on ปุ๊บมัน turn on ไม่ได้นะครับ โอเค เราก็ต้องไปที่ Control Panel นะครับ ต้องไปที่ Bluetooth เลยสิ ถูกแล้ว เราต้องพิมพ์คำว่า Bluetooth B L U E Bluetooth นะครับ ก็ ปุ๊บ พอ Bluetooth ปุ๊บ มันจะมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็ เปิด Bluetooth หนึ่งครั้ง ปิดแล้วก็เปิดหนึ่งที นะครับ แล้วเราก็มาที่ Add ตอนนี้เรามีอุปกรณ์เป็น ลำโพง ลองเปิดลำโพง เปิดลำโพงเสร็จแล้วเราก็ add โป๊ะเข้าไป ติดแล้ว เห็นแล้วนะครับ วิธีการก็คือปกติก็คือมันจะ add อย่างเงี้ยนะครับ add ปุ๊บแล้วมันจะเห็นเลยนะ ถ้าเครื่องคุณอยู่ในสภาวะปกตินะ เออ นะครับ แต่ของผมเนี่ยบางเวลามันก็ไม่ปกติ อย่างครั้งก่อนอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะ ติมันเป็นมันจะขึ้นอย่างนี้นะ มันจะต่อไม่ได้นะ วิธีการแก้ไขก็คือมันจะมีอยู่ 3 วิธีนะ ก็คือ 1 นะครับ ก็คือ driver นะครับสำหรับคนที่ Windows เก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ติดตั้ง driver อย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันติดตั้ง driver มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานี้นะครับ เพราะเราเพิ่งติดตั้ง driver ไปเมื่อกี้นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหานี้มันจะมีปัญหาที่ 2 ก็คือ ใน service ของ Windows เนี่ยนะครับ Bluetooth มันจะถูกปิดไว้นะครับ เราจะต้องไปเปิด service ตรงนั้นก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเปิดก็ทำได้ตามนี้เลยนะครับ ไปที่ช่องค้นหาเนาะ ค้นหาทางด้านล่างนะครับ นี่นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า service S E R V I C E S ด้วย .msc นะครับ ใช้มือเดียวพิมพ์นะ ต้องจับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งมันจะช้าหน่อยนะ MSC แล้วก็กด Enter โบ้งเข้าไปนะครับพอกด Enter ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็ให้คุณมองหาที่คำว่า Bluetooth นะครับ อยู่ไหนวะ Bluetooth Bluetooth Backup Bluetooth Block เนี่ย Bluetooth Support Service เนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นเป็น Disable อยู่ตอนนี้ก็ Disable เหมือนกันนะครับโอเค ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมันเป็น Automatic นะครับ แล้วก็ Apply นะครับ แล้วก็กด Start นะครับ ก็โอเค แล้วมาดูตรงนี้เห็นไหมพอ Apply Start โอเคปุ๊บเนี่ย มัน เดี๋ยวให้มันหาใหม่ ปึ๊บ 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 รอสักแป๊บ แต่ตอนนี้ของผมมันเจอกันแล้วแหละ เพราะว่าผมเซตไปแล้วเนาะ โอเค ลองกับคีย์บอร์ดตัวนี้ดูนะ ปึ๊บ เปิดแล้วก็กดปุ่ม Bluetooth เจอแล้ว เห็นไหม <laughs> Bluetooth TV ใครวะ เจอใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> น่าจะเครื่องข้างล่าง ทีวีเครื่องข้างล่าง โอเค อย่างน้อยก็ได้เจอละ ไม่เจอคีย์บอร์ด เจอแล้ว Bluetooth คีย์บอร์ดเจอแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเชื่อมต่อค่อนข้างยากนะ ยากมากๆนะครับ มันต้องพิมพ์ตัวเลขตัวอะไรให้ถูกอะแต่ว่าถ้าพิมพ์ถูกก็ใช้ได้ แต่ผมไม่มีความจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับมันเนาะ อ่ะนะครับ นี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อ Bluetooth นะ ถ้าสมมุติคุณไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ตามปกติก็ใช้วิธีตามนี้นะ ไปดูใน service.msc เอานะครับ ประมาณนี้นะโอเคนะสำหรับการรีวิววันนี้ก็แค่นี้แหละ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee เหมือนเดิมนะจ๊ะ แค่นี้ไปละ